บ่บัดนี้
อืม อืม
มาพี่น้องครับคำแรกแข่งมันครับ
ที่ต่อ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
มื้อนี้มาพ้ออีกแล้วค่ะ ก็ช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์จ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน อาหารว่างบ่แม่น <laughs> บ่แม่นค่ะพี่น้อง พาพี่พาน้องมากิน
ตำซั่วกุ้งสดครับพี่น้องครับ
ใช่ค่ะ ตำกุ้งสดค่ะ ลงไปเลยครับ
อ่ะ
โอ้ จะแซ่บอีหลี นี่ค่ะ ถ้าพี่หญิงเป็ด
พี่น้องสุดยอดบ่
อุ้ยพี่น้องเบิ่ง เบิ่งเบิ่งกุ้งตัวใหญ่
ใส่เลยตุ่มตัวใหญ่ๆนี่
มาจ้าพี่น้องจ้ามาแซ่บๆน้ำเบียร์น้ำหนุ่ยจ้า มื้อนี้จัดแบบเผ็ดนรกแตกไปเลยจ้า จัดไปเลยนะคะป๊าป๊า
มีสุดสวงนะมาพี่น้องครับกินน้ำกันครับผม
อุ้ย
นี่ละของอู้กระเด็นใส่แขนเสียบ
ไข่ตัวมันบดีใส่ตา
เอามาแล้ว
นี่ ขอก่อนนะคะคำแรก
บ่บัดนี้
อืม อืม
มาพี่น้องครับคำแรกแข่งมันครับ
ที่ต่อ อืม
ตัวใหญ่ๆพี่น้อง
กุ้งตัวใหญ่เลยจ้ะ อืม อืม
ครับ หวานเด้งๆเลย หนึบๆ
ตัวใหญ่อีหลีเต็มปาก แบบมื้อนี้คืออยากแบบแคบหมูแห้งจ้ะพี่น้องจ้า เห็นอีหยังก็ เห็นไผกิน
อืม
<laughs> เห็นไผกินปะปะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ <laughs> โอ้ยกินหยวกกันมาโทษ อยากเลยบอกปวนภาพไปซื้อแคบหมูแนวอะไร
อืม ครับ บอกให้เพื่อนสร้างสื่ออยู่
อืม อืม อืมตัวง่ายเลยอ่ะ อืม อร่อย
อืม ครับ ขนาดอยู่ในไอ้ ลึกๆยังมีเสียงรถอยู่
อืม ใช่
จะเบิ่งดิล่ะ
เพิ่นกินแบบนี้เพิ่นกินแบบนี้อ้วน อืมกินหยวกค่ะห้างนี่วะ อืมหัวรับตาปอบ
มักตอนมัน ตื่นซะก่อน ตื่นซะก่อนน่ะนะ
เงียบหมูติดคอ
กินจะแซ่บเนาะ
อืมหัว เห็นแล้วอยากนำ
อันนี้มันขายรอบสองเนี่ยเสืออยู่
อืม
กินกับเด็กทุกอย่างเนาะ
อืม มัน
ตอนเพิ่นว่าเอาไป ใส่แกงผักขี้เหล็กอะแซ่บ
อืม
เห็นปะ เห็นเป็นอย่างเนาะ เดี๋ยวไปกินของต่ำกันเนาะ กินเอาไปก่อนเนาะ
ตัวใหญ่
ตรงยังพี่น้อง จะอ่อนเห็นมันตัวใหญ่แล้วมากคง
ส่วนกระปุ่นสับเพื่อเราค่ะพี่น้องครับ
โอ้เสียงดังกรอบๆอันซ่อน เสียงดังเป็นอันซ่อนยังวะ ใส่ผักกันนะ กินเหมือนกัน
แคบหมูกรอบทะลุจอ อร่อย คืออยากแบบอยากแห้งนะป๊าป๊า
กุ้งตัวใหญ่
เล่ม เอามือนี้คือเบิดไว้แท้ส่งหิว ยามคืออยากนี่มันเต่าเอาเต่าเอาข้าวเดียวเบิดเดียวเนาะป๊าป๊าเนาะ
นั่งขึ้นอยากพี่น้อง
มือเอื้อม ไปอุบลไปเฮ็ดอันนี้ก็กินดีกว่าป๊าป๊า ตำซั่วแคบหมูนะ อยาก คืออยาก คือจากป้าเปิดข้าวเดียว หบเอาหบเอา
ครับ โอ้
กุ้ง เอาเลย ตัวใหญ่กระบับ
เดี๋ยว คำนี้ก่อน <laughs> การเต็มพี่น้องเอ้ย อ๋อคำสุดท้ายพี่น้อง พี่น้องอยู่ดีมีแฮงนะครับเด้อโชคดีครับ เงินมีทองร่ำรวยเงินทองทุกผู้ทุกคนครับ อืม
แซ่บเนาะ <laughs> ทั้งแซ่บทั้งฮ้อนค่ะพี่น้องค่ะ
ของแซ่บอยู่กับผู้มักนะพี่น้องเนาะ
ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด ทั้งเด็ด ทั้งอ้าว <laughs> ค่ะพี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ เบียร์กับหนุ่ยก็ขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังเบียร์กับหนุ่ยเนาะค่ะ ขอให้พี่น้องมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ทุกๆ คนนะคะ เบียร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เบียร์กับหนุ่ยค่ะ
ครับ
สำหรับมื้อนี้เบียร์กับหนุ่ยก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่น้องค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ